เดี๋ยวพามาลุ้นลอบอีกแล้วครับผม สิมีตัวบ่พี่น้อง เห็นแต่ท้ายลอบ โอ้ มีชนนะครับ มีชนนะครับผม มีชนนะครับ มาลุ้นว่ามีกี่ตัวนะครับผม โอ้ แต้มหนึ่ง แต้มสวย นี่ ไซส์งามๆ นี่ครับผม นะครับ เก็บไปครับ ทีละแต้มสองแต้มนะครับผม ช่วงนี้ปลาไม่ค่อยวิ่งนะครับ เพราะว่าฝนทิ้งช่วงนะครับ ไม่มีฝนนะครับผม ฮะ นี่ โอ้ พี่น้อง สวยๆ นะครับ โอเคครับผม ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะ อุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับผม